โอเคนะครับส่วนที่ลูกๆนักเรียนจะต้องบันทึกลงในสมุดบันทึกคือตัวนี้ครับ ในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบ หัวข้อการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกาย ก็ดูที่เส้นนะครับมันโยงลงมาที่ นี่ครับ ข้อความนี้ กิจกรรมสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับมีอะไรบ้างนี่ครับ มีความอดทน อ่อนตัว แข็งแรง โอเคนะครับ บันทึกลงไป เขียนลงไปแล้วนะ ใน หัวเฉพาะหัวข้อนี้นะครับนี่ ของนักเรียนจะเป็นสีชมพู ส่วนในตัวนี้นะครับ เรายังไม่ต้องสนใจ ข้อความสำคัญอยู่ตรงนี้อีกนะครับก็คือ การการทดสอบสมรรถภาพทางกายหมายถึงครับความหมายครับลูก นักเรียนครับบันทึกความหมายลงไปในสมุดบันทึกนะครับ อ่าในหนังสือหนูมีใน หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครับ เขียนสั้นๆแค่นี้นะครับอ่าเขียนสั้นๆแค่นี้ลูก การทดสอบสมรรถภาพทางกายหมายถึงการทดสอบความสามารถของร่างกาย ที่จะประกอบกิจกรรม หรือทำงานหนักได้เป็นเวลานาน โดยไม่เหนื่อยง่าย และผลของกิจกรรมมีประสิทธิภาพสูง นี่แหละครับ mark ไว้ก่อนก็ได้ครับ mark ใน mark ในหนังสือเรียนไว้ก่อน ใครมีหนังสือเรียน ไม่งั้นก็แคปหน้าจอไว้ลูกแคปหน้าจอไว้
ครับ
ถ้าเขียนตอนนี้ไม่ทันนะครับแคปหน้าจอไว้เลย
แคปแล้วครับ
โอ้เสียงใครเนาะ แล้วก็ในระหว่างเรียนหนูก็แคปหน้าจอด้วยนะครับที่มีภาพของตัวเองแล้วก็ ภาพของคุณครูด้วยนะครับจะได้เป็นหลักฐาน อ่าแคปหน้าจอเลยนะ
ครับครับ
ครับอ่าผ่านมานี่เลย องค์ประกอบคือส่วนรวมนะครับ ส่วนรวม ทั้งหมดที่กล่าวมาในเบื้องต้น มีอะไรบ้าง มีความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิตครับ ข้อนี้ครูจะไม่ทดสอบ อ่าตัวตัวนี้ครูจะไม่ทดสอบเพราะว่ามันจะเป็นการวิ่งระยะทางไกลนะครับ วิ่งไกล แต่ครูจะเลือกสักประมาณสอง สองข้อนะครับในในห้าข้อ เลือกแค่สองข้อ ตัวนี้ครูไม่เลือกนะครับแต่ว่าอยากให้ลูกนักเรียนรู้แค่นั้นเอง ว่าการทดสอบเนี่ย เราต้องทดสอบอะไรบ้าง ก็มีระบบไหลเวียนโลหิตและหายใจ การทดสอบก็คือวิ่ง ระยะทาง เอ๊ะตอนที่หนูอยู่ป ห้า หนูก็เคยวิ่งนี่ใช่ไหมครับรอบสนามสี่รอบ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนอยู่ป ห้านี่แหละครับ
ใช่ครับ
เขาเขาจะทดสอบความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ อืม อ่าข้อต่อไป ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ความแข็งแรงนี่หมายความว่าการใช้แรงในระยะแบบสั้นๆนะครับ ไม่นาน ยกตัวอย่างเช่นยกยกน้ำหนักอย่างเงี้ย ยกปุ๊บขึ้นมานะครับ น้ำหนัก ความอ่อนตัว จำได้ไหมที่เราใช้กล่อง ก็คือนั่งเหยียดขาตรงก้มตัวแล้วก็เหยียดแขนไปข้างหน้าลองทำดูหรือยัง ลองทำดูหรือยังครับ อ่าลองนะแล้วก็ฝึกด้วยนะครับ
ครับ
อ่า ลองทำดูเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูจะต้องให้ลูกๆนักเรียนเนี่ยบันทึกผลตัวนี้ลงในแบบฝึกหัดด้วยนะครับ การทำก็มีการบันทึกภาพด้วยนะบันทึกภาพเป็นหลักฐานนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน นะครับเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราอยู่กันคนละที่ต้องมีภาพเป็นหลักฐานนะครับเป็นมาตรฐานสากลเลย นะครับเป็นมาตรฐานสากลคุณครูก็จะได้ นำไป เผยเผยแพร่ต่อไปนะครับ แล้วก็นำเสนอผู้บริหารต่อไป ว่าลูกๆเนี่ยได้ทำจริงๆนะครับ ความอดทนของกล้ามเนื้อ ตัวนี้ เป็นการใช้แรง แบบระยะนานๆ อะไรบ้าง ใช้แรงใช้แรงแบบระยะนาน
วิ่ง
อืม วิ่งนี่ มันก็ใช่นะครับ แต่ว่าเรา เราพูดถึงกล้ามเนื้อนะลูก อย่างวิ่งเนี่ย
ชัก
มันจะเป็นอดทนของของระบบหายใจนะครับ ก็คือหัวใจของเราระบบไหลเวียนโลหิต แต่อันนี้เป็นกล้ามเนื้อครับ กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ
ครับถ้าเตะบอล
ไหมครับ
ฮะ
เยอะใช่ไหม
เตะบอลครับครู
การดันพื้นเหรอ การดันพื้น คือเอาแบบชีวิตประจำวันเราเลย ชีวิตประจำวันเราเลยอะครับ อ่ากิจกิจกรรมไหนในชีวิตประจำวันของเราที่ ต้องใช้ความอดทนของกล้ามเนื้อ
ดึงชักเยอร์ครับ
โอ้ชีวิตจริงหนูชักกะเยอะใคร
ตีแบตครับครู
<laughs> อะหนูชักกะเยอะใคร
ปัจจุบันครับแบตครับครู
เอาที่เราทำเป็นประจำสิ หนูทำเป็นประจำอะที่บ้าน
ครูครับ คุณสุภาครับ
ไปจอดหน้าบ้าน
คุณสุภาพ
ครับ
ตีแบตครับครู
ครับ ตีแบตต้องใช้ความอดทนของกล้ามเนื้อไหม
ใช่ครับครู
เออครูคิดว่าการตีแบตเนี่ย มันใช้แรงส่วนไหน
แขน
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 อ่าเขาเรียกว่าต้องเป็นความแข็งแรงใช่หรือไม่ อ่า เป็นการใช้ความแข็งแรง นะครับ เมื่อแขนแข็งแรงก็จะมีพลัง ใช้ได้ทั้งพลังและแข็งแรง แต่ยังไม่เข้าข่ายความอดทนนะ เพราะความอดทนเนี่ย ทำทำอย่างเดียวแต่ใช้เวลานานติดต่อกันแบบนานๆน่ะยกตัวอย่างเช่นนาทีสองนาทีอยู่ในอยู่ในอยู่ในท่าเดียวหรือหรืออยู่ในจุดเดียว อย่างเช่นตีแบตหนูตีค้างไว้ถึงนาทีไหม
ไม่ครับครูต้องขยับ
มันใช้แค่แป๊บเดียว ตีแบตเนี่ยแล้วก็มันจบเลยนะ
ครู
อะไร
ใช่ค่ะเดียว
นั่งขยับร่างกายเลยครับครูถ้าตีแบต
ยืนกระต่ายขาเดียว เอ๊ะ ทำเพื่ออะไรเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยยืนกระต่ายขาเดียวเนี่ยไปทำเพื่ออะไร เอาเป็นกิจวัตรของเราดิยกตัวอย่างเช่น เอ้ยไม่ยังไม่ยกตัวอย่างดีกว่า
ยก
ยกยกของเออคุณธีรดล อ่าเริ่มเริ่มเข้าเลยนะยกของนี่ต้องบอกว่ายกของในลักษณะแบบไหนยกแบบยกแล้ววางหรือยกแล้วยังไง
หรือเดิน ไปเก็บ
อ่าก็คือการขนย้ายสิ่งของใช่ไหม ยกของหนักย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งยกตัวอย่างเช่น คุณธีรดลเคยเก็บมันสำปะหลังไหม
เคยครับ
อ่าเก็บใส่เข่งใช่ไหมแล้วก็หิ้ว หิ้วแล้วก็ไปเทใช่ไหม อ่าตัวนี้แหละครับมันต้องใช้ความอดทนของกล้ามเนื้อ ถ้าความอดทนน้อย หิ้วได้ในระยะใกล้กว่า คนที่มีความอดทนมากใช่หรือไม่ ใช่ไม่ใช่ครับอ่าเพราะเขาบอกว่าความอดทนเนี่ยจะเป็นความสามารถของกล้ามเนื้อที่ทำในลักษณะนั้นน่ะเป็นเวลานาน มันมีวิธีการฝึกนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ อันนี้ คงจะเข้าใจกันแล้ว คงจะไม่ใช่เรื่องการยืนกระต่ายขาเดียวนะนั่นเป็นเรื่องของการฝึกนะครับ แต่ที่เราพูดก็คือเป็นเรื่องของในกิจวัตรของเราเองนะครับ อ่าว่าด้วยเรื่องความอ่อนตัวความอ่อนตัวก็คือง่ายๆพวกเราก็ใช้เป็นประจำอยู่แล้วการนั่งเนี่ยต้องใช้ความอ่อนตัวไหมลูก คนไม่มีความอ่อนตัวเนี่ย จะนั่งได้ไหม
ได้หลังแข็ง
อ่าหลังแข็งคนคนที่ไม่มีความอ่อนตัวนี่จะนั่งได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ก้มหยิบของได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะลูกนะ ถึงจะได้คนที่มีความอ่อนตัวน้อยกว่าคนอื่นเนี่ยจะก้มได้นานไหม
ไม่ได้นานครับ
ไม่ได้นานแล้วก็
ได้แป๊บ
ก้มได้มากไหมยกตัวอย่างเช่นเอ่อยกตัวอย่างใครเดียครูสุพรรณแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวไปยกตัวอย่างคุณภูริศคุณอัตน คุณอะไร เดี๋ยวโดนนะครับเดี๋ยวโดนดราม่าทัวร์ลงอีกนะครับ เดี๋ยวไปยกตัวอย่างคุณอภิชิตนี่ทัวร์ลงครูอีกนะครับ เห็นไหมเนี่ย อภิชิต ตาค้างเลยเป็นอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย ไม่ทำไมอภิชิตตาค้างอย่างนั้นเนี่ย หลับอยู่หรือเปล่าหลับในหรือเปล่าเนี่ย อภิชิตได้ยินครูไหมเนี่ย อภิชิตได้ยินครูไหมครับ เฮ้ย หลับแบบนอนไม่นอนตาไม่หลับเลยเนี่ย
เปล่า
อภิชิต มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ เออแสดงว่าเปลือกตานี่แข็งแรงมากหลับไม่ลงนะครับ แบบนี้ก็มีด้วยนะครับคุณชวกรเข้ามาแล้วนี่คุณชวกรนะชวกรก็เข้ามานะครับ เอาโอเคนะครับก็ ความอ่อนตัวนะครับเราก็ใช้ การก้มการหยิบการอะไรนะครับต้องยืดหยุ่น คนที่ความอ่อนตัวน้อยก็ จะไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนคนอื่นๆเอาละ สิ่งที่เรียนต้องทำมีอะไรบ้าง วิ่งระยะไกล จะวิ่งไหม
วิ่ง
โอ้ย
วิ่งครับ
วิ่งก็ต้องถ่ายวิดีโอมาให้ครูดูอีกถ้าจะวิ่งอ่ะ วิ่งไหม
ก็เปิดใจผมวิ่งอยู่
ครับครู
วิ่งเหรอ
เวลาเดิน เวลานู่นไปนี่ผมก็ชอบวิ่ง
เอามาดู วิ่งต้องวิ่งกี่เมตร หนึ่งพันเมตรหมายถึงเท่าไหร่ กี่กิโล
กิโลเมตรครับ
กิโลครับ
โอ้โห หนึ่งกิโลเนี่ยหมายความว่า
รอบ
หนึ่งพันเก้านะวิ่งหนึ่งพันเก้าหนูจะไหวไหมเนี่ย
หมู่บ้าน
วิ่งจากไร่ไปบ้านไงครับ
โอ้ยอย่าลองเลยอย่าลองเลยมันเราไม่มีสถานที่ที่จะไปวิ่งหรอกถนนก็อันตรายนะครับครูไม่แนะนำ ถนนก็อันตรายนะลูก
ใช้ ท่าหลวงครู สะพานท่าหลวง
มันอันตรายอ่ะ
เคลื่อนนะ
อ่านักเรียนชายดูที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับนั่นคือ เรทคะแนนของนักเรียนนะครับ เรตติ้งเรตติ้งคะแนน เรามาดูว่าเราจะได้กี่คะแนนลองหนูต้องใช้นาฬิกาจับเวลานะครับนี่ นาฬิกาจับเวลา เป็นอุปกรณ์ นะครับนับเวลา คือจากก้าวที่หนึ่งถึงก้าวที่ หนึ่งพัน เนี่ย หนูใช้เวลาเท่าไหร่เสร็จแล้วก็เอามาเทียบกับตารางอันนี้นักเรียนชายนะครับในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ส่วนนักเรียนหญิงก็อยู่ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คะแนนเต็มสิบคะแนนหนูอายุเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่น สิบสองขวบนะครับ อ่าเพราะว่าฉีดวัคซีนกันทุกคนแล้วนะครับต้องสิบสองขวบนะครับ อ่านักเรียนหญิงต้องวิ่งเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่ ลงมาถึงจะได้สิบคะแนนครับ นักเรียนหญิงอายุสิบสองขวบต้องกี่นาที
วันครับผมยังไม่ทันฉีดวัคซีนเลยครู
ฮะ อะไรนะ
ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแต่ภูมิ
ใครยังไม่ฉีดวัคซีน
ภูมินะครับภูมิภูมิ
โอ้ทำไมไม่ฉีด
ผมฉีดไข้หวัดใหญ่แล้วครับ
อ๋อต้องต้องฉีดนะลูกต้องฉีดนะ เพราะว่าการฉีดวัคซีนอย่างน้อยมันก็ เป็นเกราะป้องกันเราส่วนหนึ่งนะเพราะตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันรุนแรงขนาดไหนเดี๋ยววัคซีนหมดเราต้องเสียเวลาแล้วก็เสียเงินเพิ่มอีกนะตอนนี้ทางรัฐบาลจัดเป็นสวัสดิการกับเราเราก็ควรที่จะรับไว้นะครับ ครูสุภา
รอฉีดเดือน
ยังฉีดไม่ได้ผมอายุสิบเอ็ดอยู่
ทำไม ทำไมอ่ะ
ผมยังไม่ครบครู
ยังอ๋ออายุยังไม่ไม่ครบสิบสองปีเหรอ
ครับตอนนี้
ใช่ครับ
อืม
อยู่เลยไม่เป็นไรนะ
ก็ได้สองแล้วครับครู
เหรอ อ่า ลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ ก็ดูที่ตารางนะ อ่าแล้วก็ มีชาย อันนี้หญิงก็เทียบตาราง แรงบีบมือครู ครูครูไม่ทดสอบนะครับครูไม่ทดสอบเพราะว่ามันต้องใช้เครื่องมือ เครื่องมือในหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ มันไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็น ครูจะไม่ทดสอบนะครับข้ามไปที่นี่ที่ครูต้องการนี่เลยครับ ลุกนั่ง หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า sit up นะครับ sit up sit up ลุกนั่งลุกนั่งเป็นแบบนี้นะครับเราเคยทำแล้วนะไม่ใช่ นั่งแล้วลุกลุกแล้วก็นั่งนะครับ อย่างนั้นไม่ใช่นะการลุกนั่งคือการทำแบบนี้นะครับ นอนลงไป อ่าถ้าเราฝึกคนเดียวนะครับก็ใช้ขาเราเนี่ยไปคล้องกับ โต๊ะหรือว่าขอบเตียงไว้นะครับในการฝึกเริ่มแรกแต่ถ้ากล้ามเนื้อเราแข็งแรงแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเกาะที่ข้อเท้าเรานะลูก ไม่ให้ใครมาจับเลยทำได้นะครับ ตัวนี้นะครูครูจะ ครูจะเก็บคะแนนจากตัวนี้ด้วยนะลูกฝึกไว้ด้วย นี่ ก็
ครับ
อะไรนะที่ครูบอกมีความอ่อนตัว และก็ลุกนั่งนี่แหละครับสองเลยนะ และอะไรอีกอะไรอีก ดึงข้อราวเดียว ครูจะไม่วัดนะครับเพราะว่ามันอันตรายต้องมีโค้ชนะครับ ดึงข้อเนี่ยวัด สถานที่มันต้องปลอดภัยด้วยครูจะให้เป็นดันพื้นแล้วกันนะครับ ดันพื้นดันพื้น นักเรียน
ได้ครับ
พรลำพาจำได้ไหมว่านักเรียนหญิงดันพื้นแบบไหน
ได้ค่ะ
จำได้ไหม จำได้นะเออนั่นแหละก็คือใช้หัวเข่านะครับไม่ได้ใช้ปลายเท้านะครับเหมือนนักเรียนชายนักเรียนชายเนี่ยจะใช้ปลายเท้านะครับ ในการกดตั้งฉากกับพื้นแล้วก็ ทรงตัวให้อยู่ในรูปเป็นแนวตรงนะครับขนานไปกับพื้นอันนี้นักเรียนชายส่วนนักเรียนหญิงเนี่ยใช้หัวเข่านะครับ เป็นจุด เริ่มต้นแล้วก็ ดันตัวให้ขนานไปกับพื้นนะครับให้ได้ นับหนึ่งถึง นับ
จะพึ่งนะครับไฟดับ
อ่า นับหนึ่งถึง สิบ ให้ได้สิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าได้สิบครั้งก็เต็มสิบคะแนนไปเลย นะ
ได้ร้อยก็ร้อยคะแนน
ดูลองดูลองดู อ่าลองทำดูนะครับ อันนี้ครูจะวัดนะ
เจ็ดร้อยก็เกรดสี่เลยครับ
มีอะไร มีอ่อนตัว คือก้มแตะปลายเท้านะครับ แล้วก็มีลุกนั่ง และก็มีดันพื้น อันนี้นะทักษะกีฬา ทำได้สามอย่าง รับสามสิบคะแนนเต็ม ยากไหมเนี่ย ยากไหม
ไม่ยากครับ
โอ้ไม่ยากนะสามสิบคะแนนเนี่ยไม่ยากนะ ไม่ต้องไปคิดคำนวณเหมือนวิทย์คณิต เอ่อวิทย์คณิตนะครับ วิชาครูปฏิบัติอย่างเดียว งอตัวข้างหน้านี่พูดไปแล้วนะครับ คือความอ่อนตัวนั่นเอง ครูวัดนะตัวนี้นะ โดยให้นักเรียนวัด ในภาพนี่เขายืน ยืนเอาใช้หลังพิงฝาแล้วก็ก้มตัวแต่ครูไม่ใช้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวนักเรียนหน้ามืดแล้วหัวโขกพื้นนะครับ ก็เลยให้นั่งแทน สำหรับคนที่เป็นความดันนะอภิชิตเป็นความดันไหมเนี่ย
เป็นดิครับ
เป็นไหม
ครับเป็นครับเป็น
โอ้นี่น่ากลัวนะ อยู่ไปทำนะ พวกก้มๆเงยๆนี่ จะอันตราย อ่ะโอเคครับ ในชั่วโมงนี้ คงจะเรื่องเนื้อหาสาระนี่วันนี้มันไม่สมบูรณ์แบบนะครับ ถือว่าเราได้มาพูดคุยกัน ให้นักเรียนเปิดหนังสืออ่ะเป็นแบบแบบฝึกหัดนะครับ ไปที่หน้า ไปที่หน้านี้ลูก ไปที่หน้า
ไม่ครับ
เจ็ดสิบเก้าครับ อ่าเจ็ดสิบเก้า นี่ที่ครูเปิดสองจอเพราะว่ามันป้องกันแบบนี้นะครับ พอกล้องตัวหนึ่งครูเจ๊ง ครูก็ใช้กล้องสำรองครูแบบนี้นะครับ อ่านักเรียนก็เคลียร์ตัวนี้นะครับ แล้วเปิดไปที่หน้า แปดสิบ ครับ แปดสิบ ให้บันทึก นะครับ ให้บันทึก ข้อที่ สาม กับข้อที่ห้านะครับ ในตารางนะ ข้อสามกับข้อห้า ส่วนข้อหนึ่ง สอง และสี่ให้แดดนะครับ หนึ่ง สอง สี่ให้แดด อ่าไม่ต้องกรอกตัวเลขลงไปเข้าใจไหมลูก ครับ แล้วก็ หนูลองมา กรอกตัวด้านล่างนะครับหัวข้อที่สอง ก็กรอกในหัวข้อที่เรา เ, เขียนตัวเลขไว้ข้างบนว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่ งงไหมพรภาเหมือนงง พรภาเหมือนงงเลยงงงงไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อ ทำหน้าเหมือนงงอยู่ตลอดเวลาเลยเธอ ก็เป็น เลขสาม กับเลขห้านะครับ สามกับห้าหนูก็มาลงว่าหนูได้คะแนนเท่าไหร่นะครับลองทำจริงๆนะลูกไม่มีผล เพราะคุณครูบอกแล้วว่าการทำกิจกิจกรรมส่งเนี่ยก็คือได้คะแนนเต็มอยู่แล้ว เรื่องถูกผิดมันเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขนะครับไม่ได้เรื่องที่จะมาเพิ่มหรือ ลดคะแนนลูกๆนะครับ อ่าก็ ใช้จอนี้เลยแล้วกันจอนั้นไม่สนใจแล้ว นี่นะครับ สองอย่าง ข้างบนนี้ก็ สองข้อนะครับสามกับ สามกับห้า ด้านล่างก็ สามกับห้าเหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็สามกับห้าเหมือนกัน ติ๊กไว้นะครับ หนูก็มากรอก ข้อความนะครับ ข้อความใส่ตัวนี้ด้วย นะครับ ว่าจากการที่หนูทำเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นดีไม่ดียังไงนะครับต้องปรับปรุงอะไรบ้าง ก็บันทึกลงไปนะครับอันนี้ไม่ไม่ต้องรีบส่งนะครับเพราะว่า วิชาพละศึกษานะครับ แต่ทางที่ดีเนี่ยเคลียร์ได้เคลียร์เลยนะครับเดี๋ยวมันจะได้ไม่เป็นภาระกับวิชาอื่นด้วยนะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยก็ แคปภาพแล้วก็ส่งคุณครูได้เลยนะครับไม่ต้องรีบเอาที่หนู มีเวลานะครับ ที่หนูมีเวลา แต่ ไม่ให้มันค้างนานนะลูกนะเพราะว่าคุณครูก็จะได้รีบให้คะแนนเลยนะ และเมื่อหนูทำเสร็จแล้วท้ายสุดเลย
คือพันนะทำ
หน้านี้นะครับ
ไอ้บทสิบข้อใช่ไหมครับ
ใช่ มาที่แปดสิบห้าแล้วก็แปดสิบหกนะครับ แปดสิบห้า แปดสิบหกส่วนอื่นๆไม่ต้องนะครับไม่ต้องนะ อื่นๆไม่ต้องไปกรอกอะไรแล้วนะครับ ไม่ต้องไปกรอกอะไรแล้ว ถ้ามีเดี๋ยวครูจะแจ้งอีกทีนึงนะครับ ถ้ามีว่าจะให้กรอกอะไรเพิ่มเติมเนี่ยครูจะแจ้งอีกทีนึง โอเคทุกคนอยู่หน้าจอนะครับเดี๋ยวครูจะแคปหน้าจอแล้ว ทุกคนเข้าสู่หน้าจอนะครับ คอยประพัฒน์ยังอยู่ไหมลูก ชวกร ธีรดล เปิดกล้องในลูก คุณครูจะบันทึกภาพแล้ว โอเคนะครับ โอเค ธีรดล ชวกรไปไหนลูก เดี๋ยวรอชวกรก่อน ธีรดลก็ขาดหายไปนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งลูก จบแล้วนะ